สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางข้อมูลงวดประจำวันที่สิบวันที่หนึ่งเมษายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะโอ้ยบอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังค่ะยายไพศรีฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง มักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยเด้อจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ของแอดคนผู้ให้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะคนผู้ให้เพิ่นให้มาเนาะจ้ามี สามสอง สามสาม สามห้า สามแปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปด แปดสอง แปดสาม แปดห้า และแปดแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแนวแนวทางของคนผู้ให้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้หนึ่งเมษาวสันจ้าเพจประมูลกองฉลากวสันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ในงวดนี้แปดยังอยู่นะครับวสันจ้าเพิ่นว่าสำหรับนักวิ่งวิ่งห้าแล้วได้ตังวสันจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่วสันจ้า ขอขอบคุณแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ แล้วแต่ดวงเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ ลางของเพิ่นเพิ่นให้เขาตัวกลับเนาะจ้าพี่น้องเนาะมันออกเก่าเพิ่นให้มาเก่าหนึ่งเนาะจ้ะเนาะโอ้เสียงคือบ่มีเนาะ ต่อไปเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้ะเนาะงวด ล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ของแอดแล้วแต่ดวงเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาสามสอง ห้าสาม แปดห้า สองเก้า เก้าสาม ห้าห้า สามแปดและสองสองว่าซั่นจ้าแนวทางของแล้วแต่ดวงล่างล่างเพิ่นให้วิ่งสามกับห้าเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันหนึ่งนี่อันนี้ของแล้วแต่ดวงคือกันเนาะจ้าแต่เพิ่นว่าเป็นบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเด่นหกกับเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ สามตัวเพิ่นก็มีเจ็ดศูนย์หก เจ็ดหกเก้า เจ็ดสองหก สองหกสาม สองตัวบนเพิ่นก็มีศูนย์เจ็ดหก ศูนย์สองสาม สองหก หกสาม สองเจ็ด หกเก้า หกเจ็ดและสองเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางของแอดแล้วแต่ดวงเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแพนแพน พารวยว่าสั่นจ้าสูตรสองตัวล่างตรงๆว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ งวด เพิ่นก็ให้มางวดที่แล้วเพิ่นก็หลุดเนาะจ้าเนาะแพนแพน พารวยนี่ของเก่าเพิ่นเพิ่นว่าหลุดว่าสั่นจ้างวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้มาแพนแพน พารวยว่าสั่นจ้า หลุดเพิ่นก็ว่าหลุดอยู่เนาะจ้าเนาะของแนวทางของแพนแพน พารวยจ้าเพิ่นก็ให้มา สามสอง สามสาม สามแปดและสองแปดว่าสั่นจ้าเนาะแนวทางใหม่ของแพนแพน พารวยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของบ้านไผ่เมืองพ้นเนาะจ้าเนาะบ้านไผ่เมืองพ้นเพิ่นก็หลุดมาหลายงวดแล้วเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งเนาะจ้างวดนี้ว่าบ้านไผ่เมืองพ้นเพิ่นจะ เข้าวินบ่เนาะจ้าเพิ่นก็ให้มา ศูนย์แปด หนึ่งแปด หกแปด เจ็ดแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หกเก้าและเจ็ดเก้าว่าซั่นจ้าแนวทางของแอดบ้านไผ่เมืองพ้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์ปีชาเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า สามตัวเพิ่นก็ให้แปดห้าหก สี่ห้าสอง เก้าห้าหก สามสี่หนึ่งว่าซั่นจ้ามาเบิ่งสองตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาแปดห้า แปดหก ห้าหก สี่ห้า สี่สอง ห้าสอง เก้าห้า สามสี่และสี่หนึ่งว่าซั่นจ้าสำหรับข้อมูลแนวทางอาจารย์ปีชาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดลาเดนนะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า เอาเลขดับเพิ่นมาให้เบิ่งก่อนนะจ้าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าดับแปดล่างว่าซั่นแอดลาเดนเนาะพี่น้องเนาะก็เอาอยู่เนาะจ้าสิบหกเมษายนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าล่างก็ให้ดับแปดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องของแอดลาเดนมาเบิ่งเด้อจ้าว่างวดนี้แปดดับล่างของแอดลาเดนเพิ่นสิอยู่บ่เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้วิ่งตามหาความสำเร็จว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขดับบนเพิ่นก็ ดับ ศูนย์สอง สี่หกเจ็ดแปดเก้าว่าซั่นจ้าเหลือตั้งแต่ชุดรวยว่าซั่นชุดรวยเพิ่นก็หนึ่งสามห้าว่าซั่นจ้าพี่น้องก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะวิ่งตามหาความสำเร็จเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นตัดดับออกให้แล้วก็เหลือ หนึ่งสามห้าว่าซั่นจ้าเนาะ สำหรับแนวทางของวิ่งตามหาความสำเร็จเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สอเมืองชัยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดเนาะจ้าเพิ่นให้หาเก่าเนาะจ้าพี่น้อง มืองวดนี้มาตามต่อเลยนะจ้าเพิ่นว่าสิบก็ให้สามหน่วยเพิ่นก็ให้หาเพิ่นก็ให้มาชุดเดียวคือเก่าเนาะจ้าเนาะสามห้าว่าซั่นจ้าสำหรับแนวทางของสอเมืองชัยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของนกนำโชคเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วก็หลุดเนาะจ้านกนำโชคเนาะมาเบิ่งงวดนี้ต่อเลยเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาสองสาม สองห้า สามหนึ่ง แปดห้าและเก้าห้าว่าซั่นจ้ามาเบิ่งสามตัวเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้มา สองสามหนึ่ง สองแปดห้าและสองเก้าห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะสำหรับแนวทางของนกนำโชคว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้า อันนี้ ของอาจารย์การแอดการเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มา เจ็ดห้าสองว่าซั่นจ้าตัวกันก็เจ็ดสี่สองเจ็ดสามสี่ว่าซั่นจ้าสำหรับแนวทางสามตัวของแอดจันเนาะจ้ะนี่แอดกันเนาะจ้ะเนาะอันนี้แอดคนงามเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ให้มาแปดสี่ว่าซั่นจ้าตัวเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าแนวทางของแอดคนงามเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สองตัวล่างชุดเต็มของอาจารย์เพชรไพลินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หนึ่งเมษาวสันจ้าเพิ่นก็ให้มาห้าหนึ่งห้าสามห้าห้าหกหนึ่งหกสามหกห้าสามหนึ่งสามสามและสามห้าว่าสันจ้าเพิ่นว่างวดนี้ยายไพศรีก็ได้คำนวณเบิ่งแล้วสามสามมาละมาหลายเจ้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ น้ำพริกกากหมูว่าสันจ่าเพิ่นว่าเนาะแนวทางของเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับสามว่าสันจ่าพี่น้องเนาะเพิ่นก็จับมาให้สามสี่สามเจ็ดสามสอง เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดว่าสัน เน้นบนสี่หกกับห้าหกว่าสันจ่าเพิ่นว่าเนาะ สำหรับแนวทางของน้ำพริกกากหมูว่าสันจ่าเพิ่นว่า ต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้ของอาจารย์ดุยพระลั่นเพิ่นย่อมาให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ดุยพลันวสันเพิ่นก็ให้มา สองห้าหกศูนย์สามห้าหกแปดสามสามและแปดแปดสัจจะเพิ่นว่าเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์ดุยพลันวสันจ่าเพิ่นว่า จ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยและพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะจ้าเนาะที่ไปทำงานในประเทศนอกเนาะก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ยายไพศรีทำให้เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า